รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือว่าตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานหลัก ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ หนาว และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานหลัก ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว นานแสนนาน ก็จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว No not no no ลืมเรื่องราวที่ได้เคยบอกช้ำ No not no no ทิ้งมันและโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา ไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว